สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาอัปเดตราคาของกวักแต่ละชนิดนะคะโดยเฉพาะกวักสายมงคลค่ะวันนี้กิกกี้จะมาอัปเดตราคาของ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะแล้วก็ว่านมหาโชค และกวักนางพญามหาเศรษฐีนะคะซึ่งวันนี้ค่ะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูกวักที่ หาซื้อยากมากที่สุดนะคะแล้วก็ราคาสูงที่สุดค่ะนี่คือราคาที่กิ๊กจะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะราคาไซส์นี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับราคากวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะทุกคนหาซื้อยากมากๆค่ะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เจอตามร้านค้าก็ถ้าเจอกวักพระพุทธเจ้าหลวงก็อย่าลืมซื้อติดตัวกลับบ้านด้วยนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นว่านมหาโชคค่ะซึ่งคุณสมรสั่งจองไว้นะคะอยู่ที่ จังหวัดระยองนะคะกิกกี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบราคากันค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นราคาของกวักนางพญามหาเศรษฐีค่ะที่บ้านกิกกี้ก็แบ่งปันในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะสำหรับ ว่านที่เพื่อนๆสนใจนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะเป็นว่านมหาลาภค่ะราคากระถางนี้ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนนับจำนวนต้นแบบว่าเยอะมากๆค่ะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจว่านมหาโชคมหาลาภ กวักนะคะโดยเฉพาะกวักพระพุทธเจ้าหลวง กวักนางพญามหาเศรษฐีกวักนางพญาใหญ่ก็สามารถทักมาที่ ไลน์กิกกี้ได้เลยนะคะนี่คือใบของ กวักนางพญามหาเศรษฐีค่ะลักษณะหูใบก็จะชิดนะคะใบก็จะไม่ใหญ่ไม่สูงไม่ยาวเท่ากับ กวักนางพญาใหญ่ค่ะทุกคนถ้าเราเปรียบเทียบกับ ว่านมหาโชคมหาลาภนะคะก็ยิ่งเห็นความแตกต่างค่ะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับกวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะทุกคนนี่คือใบของกวักพระพุทธเจ้าหลวงกระถางนี้อายุมากกว่าหกปีนะคะทุกคนมากกว่าหกปีเราก็จะได้ไซส์ใบใหญ่แบบนี้ค่ะแต่ลักษณะโดดเด่นของกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะก็จะมีลักษณะใบหนาค่ะทุกคนใบหนาแล้วก็บริเวณขอบใบนะคะเราก็จะเห็น ความแตกต่างค่ะถ้าเราได้ปลูกหลากหลายชนิดนะคะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังปลูกกำลังตามหาก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ค่ะและวันนี้ค่ะคุณสมรค่ะก็สนใจว่านดอกทองและว่านสาวหลงนะคะว่านสาวหลงกระถางนี้กิกกี้แบ่งปันในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะส่วนกระถางสูงกระถางใหญ่กระถางนี้นะคะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็มีต้นที่อยู่ในกระถางประมาณ ห้าถึงหก ต้นค่ะส่วนกระถางนี้เป็นว่านดอกทองนะคะขายในราคาห หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ว่านดอกทอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไซส์นี้ค่ะสำหรับใครที่มองหา ว่านมหาเสน่ห์ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันนะคะ เป็นต้นเดียวกันกับว่านดอกทองค่ะ มีชื่อเรียกสองชื่อค่ะ ว่านมหาเสน่ห์และว่านดอกทองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคนก็จะนิยมปลูกหน้าร้านค่ะ ทุกคนเอาไปปลูกหน้าร้านค้าหน้าร้านเสริมสวยนะคะ เป็นการเรียกลูกค้าเข้าร้าน แล้วก็เป็นการเรียกเงินเรียกทองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นว่านเก่าแก่ว่านที่คนโบราณโบราณนิยมปลูกกันนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจว่านดอกทองว่านสาวหลงนะคะ ว่านมหาโชค หรือแม้แต่ว่านชนิดต่างๆ ก็อย่าลืมทักหากิกกี้นะคะ วันนี้กิกกี้ก็มาอัปเดตกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ อยากจะเพื่อนๆได้ชมความสวยงามกิกกี้เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่ากวักพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยเป็นอีกต้นที่กิกกี้รู้สึกหวงมากๆค่ะ ก็ ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะต้องปลูกไว้เพื่อขายนะคะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวง ตั้งใจว่าปลูกไว้เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นไม้มงคลค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจกิกกี้ก็แบ่งจากต้นแม่ต้นนี้ให้เลยนะคะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงที่กิกกี้แบ่งปันค่ะ ถ้าไซส์เล็กแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะทุกคน ถ้าต้นใหญ่ใบโตนะคะ ในกระถางต้นแม่กิกกี้ก็แบ่งปันนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครอยากได้ต้นนี้กระถางนี้ ซึ่งมีอายุ หก ปีก็สามารถทักมาที่เบอร์ไลน์กิกกี้ได้เลยค่ะ ใครสนใจว่านมหาโชคค่ะ ที่บ้านมีมหาโชคมหาลาภ มีกวักแต่ละชนิดให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ว่านเทวบุตรหรือไม้ใหญ่แย่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปกิกกี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมว่าตอนนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างที่เราจะแบ่งปันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ